มันชื้น อากาศมันชื้นเพื่อนๆ ต้นไม้ได้รับน้ำฝนเขาจะมันชื้น อากาศมันชื้นเพื่อนๆ ต้นไม้ได้รับน้ำฝนเขาจะนะคะนี่ ต้นมะเขือพวงดอกกำลังเป็นพุ่มเป็นพวงจะดอกเขาได้กินลูกอยู่นะจ้าเพื่อนๆ เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ส้มอะไรเนาะ ส้มเขียวหวานน่ะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เวลาแม่แสงทานแล้วเม็ดเขา เวลาทานแล้วเราก็ดูสิคะ อันนี้ต้นมะเขือพวงชื่นหมด สดชื่นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นอันนี้ก็สวยสวยนี่ นี่สวยค่ะ ต้นอะไรเนาะ ต้นอะไรไม่รู้เพื่อนๆ แต่ว่าเป็นดอกไม้ ดูสิคะ อันนี้ต้นมะเขือพวงดูเริ่มจะตกแรงแล้วนะฝน อันนี้มันเป็นต้นแคนา ต้นแม่แสงมาให้ดูว่าต้นไม้มันได้รับกลิ่นฝนแล้วมันฉุดดูเริ่มจะตกแรงแล้วนะฝน อันนี้มันเป็นต้นแคนา ต้นแม่แสงมาให้ดูว่าต้นไม้มันได้รับกลิ่นฝนแล้วมันฉุดนะคะนี่ ต้นมะเขือพวงดอกกำลังเป็นพุ่มเป็นพวงจะดอกเขาได้กินลูกอยู่นะจ้าเพื่อนๆ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยกลิ่นอายฝนเนาะ เขาได้รับกลิ่นอายฝนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มีต้นขนุน ต้นขนุนหนุนนำ เพื่อนบอกว่าปลูกไว้ข้างบ้าน สนับสนุนขอบคุณผู้ดูแลรายการนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายดูเริ่มจะตกแรงแล้วนะฝน อันนี้มันเป็นต้นแคนา ต้นแม่แสงมาให้ดูว่าต้นไม้มันได้รับกลิ่นฝนแล้วมันฉุดกลิ่นอายฝนเนาะ เขาได้รับกลิ่นอายฝนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มีต้นขนุน ต้นขนุนหนุนนำ เพื่อนบอกว่าปลูกไว้ข้างบ้าน ไว้ทำร่มนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่แสงก็มีต้นแคนา ต้นแคนาสูงมากเลย ตอนเย็นมาต้นเลยบ้านแม่แสง ต้นไม้ได้รับไอ้กลิ่นฝนเนาะ ต้นไม้ได้รับกลิ่นฝนเขาจะสวยงามแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆ ใบกะเพราบ้านแม่แสงนะ ใบกะเพราได้รับน้ำฝนเขาจะสวยงามมากเลยเพื่อนๆ ก็จะมีต้นหญ้าเข้าขึ้นมาแกนะคะนี่ ต้นมะเขือพวงดอกกำลังเป็นพุ่มเป็นพวงจะดอกเขาได้กินลูกอยู่นะจ้าเพื่อนๆ เป็นพุ่มเป็นพวงเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ บ้านยายแสงนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้ยายแสงตื่นแต่เช้าเบิ่งหลอดไฟ ดูหลอดไฟตามถนนหนทาง คายเม็ดออกมาแล้วก็โยนมาในรั้วของเรานะคะเพื่อนๆ ดูสิต้นไม้ได้รับกลิ่นอายฝนเพื่อนๆ ตอนนี้ฝนก็ตกปรอยๆ นะคะ เพื่อนๆ แม่แสงไม่ได้ถ่ายฝนนะ แม่แสงถ่ายธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะเพื่อนๆเลย บ้านแม่แสง ต้นไม้ได้รับไอ้กลิ่นฝนเนาะ ต้นไม้ได้รับกลิ่นฝนเขาจะสวยงามแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ส้มอะไรเนาะ ส้มเขียวหวานน่ะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ เวลาแม่แสงทานแล้วเม็ดเขา เวลาทานแล้วเราก็เย็นมานะคะ เพื่อนๆ มันจะเป็นแบบทางทิศตะวันตก แต่ว่ามันแดด หน้าบ้านแม่แสงมันแดดเนาะ ก็มีต้นแคนามาบังแดดไว้ บังแดดไว้เพื่อนๆ สนับสนุนขอบคุณผู้ดูแลรายการนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ดูเริ่มจะตกแรงแล้วนะฝน อันนี้มันเป็นต้นแคนา ต้นแม่แสงมาให้ดูว่าต้นไม้มันได้รับกลิ่นฝนแล้วมันฉุด ดูสิคะ อันนี้ต้นมะเขือพวงนะ สนับสนุนขอบคุณผู้ดูแลรายการนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ต้นขนุนหนุนนำ ต้นมะม่วงเอาไว้ทำร่ม ทำเป็นดอกไม้ แต่ว่าแม่แสงไม่ค่อยชอบหรอกดอกไม้นะ แม่แสงชอบต้นไม้ที่ทานได้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณผู้ชมคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณผู้ท่าน ตอนนี้ฝนก็ตกปรอยๆ นะคะ เพื่อนๆ แม่แสงไม่ได้ถ่ายฝนนะ แม่แสงถ่ายธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ เลย บ้านแม่แสง ต้นไม้ได้รับไอ้กลิ่นฝนเนาะ ต้นไม้ได้รับกลิ่นฝนเขาจะสวยงามแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ชื่นหมด สดชื่นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นอันนี้ก็สวยสวยนี่แกมเนาะ มีต้นหญ้าขึ้นมาแกมนิดนึง ดูสิต้นไม้ได้รับน้ำฝน อันนี้เป็นส้มนะคะ ต้นส้ม ส้ม ดูเริ่มจะตกแรงแล้วนะฝน อันนี้มันเป็นต้นแคนา ต้นแม่แสงมาให้ดูว่าต้นไม้มันได้รับกลิ่นฝนแล้วมันฉุดเนาะวันนี้ ฝนตกก็จะมองไม่เห็นเม็ดฝนดอกพี่น้อง มันชุ่มฉ่ำเนาะ นี่แหละ นี่หน้าบ้านแม่แสงนะ ฝนตกดูถนนดูเริ่มจะตกแรงแล้วนะฝน อันนี้มันเป็นต้นแคนา ต้นแม่แสงมาให้ดูว่าต้นไม้มันได้รับกลิ่นฝนแล้วมันฉุด กลิ่นอายฝนเนาะ เขาได้รับกลิ่นอายฝนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มีต้นขนุน ต้นขนุนหนุนนำ เพื่อนบอกว่าปลูกไว้ข้างบ้าน เย็นมานะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นแบบทางทิศตะวันตก แต่ว่ามันแดด หน้าบ้านแม่แสงมันแดดเนาะ ก็มีต้นแคนามาบังแดดไว้ บังแดดไว้เพื่อนๆ เย็นมานะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นแบบทางทิศตะวันตก แต่ว่ามันแดด หน้าบ้านแม่แสงมันแดดเนาะ ก็มีต้นแคนามาบังแดดไว้ บังแดดไว้เพื่อนๆ ชื่นหมด สดชื่นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นอันนี้ก็สวยสวยนี่ค่ะเพื่อนๆ ใบกะเพราบ้านแม่แสงนะ ใบกะเพราได้รับน้ำฝนนะ เขาจะสวยงามมากเลยเพื่อนๆ ก็จะมีต้นหญ้าเข้าขึ้นมาแกมเนาะ มีต้นหญ้าขึ้นมาแกมนิดนึง ดูสิต้นไม้ได้รับน้ำฝน อันนี้เป็นส้มนะคะ ต้นส้ม ส้มตกเนาะวันนี้ ฝนตกก็จะมองไม่เห็นเม็ดฝนดอกพี่น้องมันชุ่มฉ่ำเนาะนี่แหละ นี่หน้าบ้านแม่แสงนะฝนตกดูถนน เป็นดอกไม้แต่ว่าแม่แสงไม่ค่อยชอบหรอกดอกไม้นะแม่แสงชอบต้นไม้ที่ทานได้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณผู้ชมคลิปนะจ๊ะขอบคุณผู้ไว้ทำร่มนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่แสงก็มีต้นแคนา ต้นแคนาสูงมากเลย ตอนเย็นมา ตอนกลิ่นอายฝนเนาะเขาได้รับกลิ่นอายฝนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มีต้นขนุน ต้นขนุนหนุนนำเพื่อนบอกว่าปลูกไว้ข้างบ้าน ดูสิคะ อันนี้ต้นมะเขือพวงนะส้มอะไรเนาะส้มเขียวหวานน่ะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เวลาแม่แสงทานแล้วเม็ดเขาเวลาทานแล้วเราก็ นี่สวยค่ะ ต้นอะไรเนาะต้นอะไรไม่รู้เพื่อนๆแต่ว่าเป็นดอกไม้ดูเริ่มจะตกแรงแล้วนะฝน อันนี้มันเป็นต้นแคนา ต้นแม่แสงมาให้ดูว่าต้นไม้มันได้รับกลิ่นฝนแล้วมันฉุด เป็นดอกไม้แต่ว่าแม่แสงไม่ค่อยชอบหรอกดอกไม้นะแม่แสงชอบต้นไม้ที่ทานได้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณผู้ชมคลิปนะจ๊ะขอบคุณผู้เป็นดอกไม้แต่ว่าแม่แสงไม่ค่อยชอบหรอกดอกไม้นะแม่แสงชอบต้นไม้ที่ทานได้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณผู้ชมคลิปนะจ๊ะขอบคุณผู้เป็นดอกไม้แต่ว่าแม่แสงไม่ค่อยชอบหรอกดอกไม้นะแม่แสงชอบต้นไม้ที่ทานได้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณผู้ชมคลิปนะจ๊ะขอบคุณผู้ตกเนาะวันนี้ ฝนตกก็จะมองไม่เห็นเม็ดฝนดอกพี่น้องมันชุ่มฉ่ำเนาะนี่แหละ นี่หน้าบ้านแม่แสงนะฝนตกดูถนน เป็นดอกไม้แต่ว่าแม่แสงไม่ค่อยชอบหรอกดอกไม้นะแม่แสงชอบต้นไม้ที่ทานได้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณผู้ชมคลิปนะจ๊ะขอบคุณผู้ มีใบเตยด้วยบ้านแม่แสงมีต้นมะม่วง อันนี้มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงเขียวเสวยนะคะ เพื่อนๆดูเขาได้รับเนาะมีต้นหญ้าขึ้นมาแกมนิดนึง ดูสิต้นไม้ได้รับน้ำฝน อันนี้เป็นส้มนะคะ ต้นส้ม ส้มมันชื้น อากาศมันชื้นเพื่อนๆ ต้นไม้ได้รับน้ำฝนเขาจะเย็นมานะคะ เพื่อนๆมันจะเป็นแบบทางทิศตะวันตก แต่ว่ามันแดดหน้าบ้านแม่แสงมันแดดเนาะก็มีต้นแคนามาบังแดดไว้ บังแดดไว้เพื่อนๆตกเนาะวันนี้ ฝนตกก็จะมองไม่เห็นเม็ดฝนดอกพี่น้องมันชุ่มฉ่ำเนาะนี่แหละ นี่หน้าบ้านแม่แสงนะฝนตกดูถนนค่ะเพื่อนๆใบกะเพราบ้านแม่แสงนะใบกะเพราได้รับน้ำฝนเขาจะสวยงามมากเลยเพื่อนๆ ก็จะมีต้นหญ้าเข้าขึ้นมาแก่สดชื่นนะคะ เพื่อนๆ ต้นไม้ได้รับน้ำฝน ดูสิกลิ่นอายฝนเนาะ เขาได้รับกลิ่นอายฝนก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มีต้นขนุน ต้นขนุนหนุนนำ เพื่อนบอกว่าปลูกไว้ข้างบ้าน ต้นขนุนหนุนนำ ต้นมะม่วงเอาไว้ทำร่มทำเอาสดชื่นนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ได้รับน้ำฝน ดูสิชื่นหมด สดชื่นไหมคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นอันนี้ก็สวยสวยนี่ ไว้ทำร่มนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่แสงก็มีต้นแคนา